ไปแล้วนะ
เปิดรีวิวกางเกงขาสั้นลำลอง
เราก็
ป้ายมงกุฎเขียว
เสียงนกก็จิ๊บจิ๊บดีมากเลยล่ำล่ำเลย
เออเนาะ ไปดูเหมือนเวลาผ่าไปนี่ไง
หัวแบบนี้
หรอ
ดีจ้ะ ใครจะเอากางเกงขาสั้นมาเลย วันนี้เปิดป้ายมงกุฎเขียวค่ะ 3,200 เท่าเดิม สวยสวยเหมือนเดิม
ดีสุด โอ้ นี่เป็นไง เท่เลย
เปิดให้แล้วใครรอหรือใครจะรับกระสอบรีวิวรีบแจ้งนะ มีไม่เยอะนะคะ ป้ายนี้มีไม่เยอะ ป้ายมงกุฎเขียวนะคะ
กับหัวกับหาง
กับหัว ป้ายมงกุฎเขียวค่ะ
ตลกเหรอตัวตลก
กับหางไง กับหัว
เออน่ารักอะ
โอ้โห พี่ดูตัวนี้ ตัวนี้แบบ รวมชายหญิงนะคะพี่ นี่ ใครรับรีวิวเลย สวูดเบลเลอร์ เป็นรวมชายหญิงนะคะอ่ะ ขอโชว์หัวผ้าก่อนตัวนี้งานแชมป์ค่ะ งานแชมป์นะคะเห็นไหม แชมป์นะ ฝนจะตกอยู่ โอ้ไหนพี่ว้าว หัวผ้าใครรับ เอาไปเลย ตัวนี้รสอ่ะ เป็นผู้ชายผู้หญิงรวมนะ
ที่สุด
โอ้ไหนมาอีกตัวหนึ่ง <coughs> อย่างสวยเลยอะพี่ สะอาดด้วย ไหน
หล่อมาก
อืม
อุ้ยปังอ่ะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวค่ะ โอ้ บิ๊กเลย หัวผ้าต้องลุ้นนะพี่ทุกกระสอบออกมากออกน้อยก็ต้องลุ้นเอา ใครไม่อยากลุ้นเอาลูกรีวิวได้ทุกตัวค่ะ งานค่อนข้างสะอาดนะคะป้ายนี้ โหมีคาโก้ด้วยนะเธอ ผ้าสเวตเตอร์คาโก้ อู้ดัดดอกพี่ อุ้ยเอ้ามันเป็นขายนี่สามส่วนดัดดอก
อืมแต่มันดาร์กไง
ดัดดอกขาสามส่วน โอ้โห มาจากไหนเยอะแยะ มา พี่บิ๊กโลโก้อันใหญ่มากเธอใคร ใครจะมองไม่เห็นโลโก้ใหญ่ขนาดนี้
ติดฉากแบบนี้มาด้วยนะ เดี๋ยวเอ็มนะ
3,200ใครรับเอาเลยค่ะ
อุ้ยชินามอน
อันค่ะ
ชินามอนซาริโอ
ของผู้หญิงคือน่ารักมากนุ่มมากอันนี้ผ้านุ่มมาก
เออ
ซาริโอ
ชินามอน
ชินามอน ชินาโมโร่ คืออะไรวะคะ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้จักการ์ตูน
อืม เฮ้ยทำไมของนั้นใหญ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะพี่
โอ้โห
มันมีแล้วนี่แบบนี้ มีกี่ตัว
เบรกไว้แล้ว
ไม่หมายถึงที่บ้าน โอ้ my god เธอ
ไม่หรอไม่เหลือหรอก
ไปหมดแล้วเหรอ ไปไหนตังอ่ะ
เบรกเติมใหม่เบรกต้องเติมตู้ใหม่
ดูพี่
ไม่ใช่หรอกอยู่นั่นแหละ
ใหญ่มากโอ้
เอ็น
มันเติมเรื่อยๆเลยเมื่อวานก็เติมสามสี่ตัวนะ
อุ้ย จัดดู พี่กระสอบนี้สวยมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าทำไมคนดูเยอะอ่ะ
บอทปะเนี่ยถ้าดูแล้วไม่รับก็คือบอทนะ
อ๋อพี่รับพี่รับพี่มิกกี้พี่มิกกี้
อ๋อ โอเคหนูคิดว่าเป็นบอท
พี่มิกกี้ขอบคุณค่ะปกติคนดูอยู่ไม่ถึง10คนทำไมรอบนี้คนดูเยอะตกใจ
ถ้าดูแล้วไม่รับหนูจะคิดว่าเป็นบอทนะ อันนี้ต้องรับรีวิวนะ
จัดดู โหพี่กระสอบนี้ปังอ่ะจัดดูอีก คือปัง รวมชายหญิงแล้วคือดู
อุ้ยเลพี่รู้ว่า ดัมโบ้
สติทพี่เดี๋ยวหนังเรื่องหนังสติทอะเห็นปะหนังสติทมันจะทำหนังมานะ มันจะ
ใครซื้อมัดยอมก็สั่งมานะอยากได้
เล่นอยู่นะ
หรอ
สติ๊ก
สติท
มันเป็นหนังเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันจะมีหนัง
การ์ตูนสติ๊กเนี่ยนะ
นี่
เพราะว่ามันมาปิดเทอมช่วงปิดเทอม
น้องมินนี่ เป็นรวมชายหญิงเลยพี่อุ้ยเลิศ ขายดีมากกางเกงขาสั้นรุ่นนี้ มันใส่สบายพี่มันนุ่มผ้ามันดีมันใส่สบาย แล้วที่โกดังหนูเนี่ยนะก็คือมีเยอะมากเลยกางเกงขาสั้นแบบนี้ มีหลายร้อยกระสอบคุณพี่ไอ้พวกอย่างเงี้ยนะมีหลายรุ่น
เขาเป็นอะไรอ่ะ
แบบนี้ลูกเท่าไหร่คะ
เออที่นอนเขาเป็นตั้งมีตั้งเยอะแยะ
3,200จ้ะอุ้ยดาร์ทน่ารักพี่ 3,200นะ200กว่าตัวนะทุกคนกระสอบหนึ่งได้200กว่าตัวมันใส่สบายมันจะใส่นอนใส่เที่ยวใส่อะไรได้หมด แล้วกระสอบหนึ่งอ่ะจะรวมชายและหญิงเลยนะจ๊ะ รับหนึ่งพี่สุภลักษณ์ได้เลยพี่สุภลักษณ์ทักแชทนะทักแชทหาแอดมินนะจ๊ะ รุ่นเนี้ย ป้ายนี้อังพูดอย่างนี้ป้ายนี้หนูมีไม่เยอะใครจะรับรับได้เลย ถ้าเป็นป้ายนี้นะมงกุฎเขียว ใครจะสั่งรีบสั่งอู้พี่ลายนกแก้ว ยกไปหนึ่งกระสอบเนี่ย200กว่าตัวเลยนะ ผ้าดีดีค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยจ้า เอาไปขายยังไงก็มีกำไรนะจ๊ะ บอกเลย ผ้าดีผ้านุ่มใครๆได้สัมผัสเนื้อผ้านะพี่ ก็จะแบบเอ้ยผ้าดีจังเลย
ที่บ้าน ร้านพี่เบนซ์เหรอ ฮะ
อ่ะเหมียว
ไม่ทันพี่เบนซ์ใช่ไหม
ปุ๊บ ให้น้องเลี้ยงของผ้าให้นี่ทรงผู้ชายก็มีจ้ะ
พี่เบนซ์แย่งก่อน
ทรงผู้หญิงน่ารักมากอุ้ย โอ้ โอ้ยพี่ ชอบอ่ะ ดูตัวนี้นะน่ารักมากๆพี่ดูข้างหลัง นี่ น้องๆแบบวัยรุ่นชอบมากเลยอ่ะให้น้องถ่ายรูป คัดแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยด้วยนะเพราะว่ากระสอบหนึ่งไม่สามารถขายราคาเดียวกันได้ทั้งหมดนะจ๊ะมีตัวสวยมากสวยน้อย อุ้ยชอบเนี่ยชอบผ้าอย่างนี้มาก พี่มันนุ่มมันใส่สบายมาก เนี่ย สายฝอ
ยอ
โยอุ้ย
เบนซ์เอาไปนั่งทำไมอะ
พี่
เบนซ์
ใส่หมอน
น้องเบนอยากได้อียอเหรอลูก
เพื่อนสาว
น้องเบนชอบอียอ
เพื่อนสาว
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
ชอบอียอเหรอ
ใส่นอนสบาย
ใส่นอนด้วย
มันจะโผล่นะน้อง
พี่ล่าสุด เขาจะใส่อียอแล้วล่าสุด นั่นแหละ เอาล่ะคุณได้
รู้ยังรู้ยัง
เพื่อนสาว
เออ
เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะพี่ผ้านุ่มๆนะ
โหตัวนั้นเด่นมากเลยสีทองอะ
พี่ใช่ไหมว่าประกันอะโทรหาหนูวันละ88รอบ
เขาอยากขายไง
ขนาดไม่รับก็ยังโทร
น่ารักมาก
อืม
จริงจริงน่ารักมาก
หรือว่าต้องรับแล้วบอกว่าไม่ซื้อค่ะ <laughs> โอ้ยลายมัดย้อม
ไม่ซื้อก็ทน
โอ้ยดูอ่านเม้นต์มีใครเม้นอะไรบ้างไม่มีโอเค พี่จ๋าใครจะรับกระสอบใหม่ทักเลย วันนี้ฝน ว้าวมีลายทหารด้วยจ้า393ตัวร้อยก็ได้นะพี่โอ้ NBA อ่ะ NBA ลายพรางอ่ะสวยอ่ะ ของผู้ชายอ่ะเหมียว NBA ใครชอบจัดไปจ้าถูกๆเลยแม่3,200อุ้ยป้ายเขียนอะไร เออ <laughs> นึกว่าผิดอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูหมดเลยพี่ดูนะงานกระสอบก็จะเป็นประมาณนี้เลย
เดี๋ยวทำไมเลยออกมาขนาดนี้เลย
เออเหมียวต้องขยับทางนู้นไปอ่ะเหมียว
เอ้ย
เหมียวเหมียว เอาอย่างนี้เองก็ย้ายนี่ เออใช่
อืม
เสียหมด
ขอเดินผ่านหน่อยนะ
เสียหมดเลยเสียหมดเลยเสียความตั้งใจเลย เขาอุตส่าห์จะย้ายทั้งตัวโห
<laughs> ใช่ปะ
นะก็ย้ายตัวเดียว
ตัวเดียวไงแล้วเองก็แค่ตัวเดียวพอไง
เสียเลยเสียความตั้งใจเลย
เมื่อกี้พี่บอกอย่างนี้
ใช่ปะ
ไม่ใช่เหรอพี่
พี่บอกโอ้
บอกอยู่แล้ว มีค้าไซส์นะคะค้าไซส์นะไหนอันนี้อาจจะเป็นแบบใส่นอนสบายๆนะคะ ตัวสวยมากก็ได้ราคาสูงตัวสวยน้อยก็ถูกลงไป อุ้ยใส่สบายพี่ นี่ ใส่ได้ตลอดทั้งปีขายได้ทั้งปีนะรุ่นนี้
นี่ก็สวย
โอ้โหพี่กระสอบหนึ่งได้อย่างเยอะเนี่ยหนูมองไปข้างหลังยังเหลือเป็นกองเบ้อเร่อเลย บางตัวอาจจะแบบขายาวมาถึงเข่านะแต่น้อยนะคะพี่ส่วนมากมันจะเป็นขาแบบนี้ มากมันจะเป็นขาสั้นนะ เอาอันนี้ไปให้พี่แพทชาร์จให้พี่หน่อยขอพี่แพทชาร์จไมค์พี่หน่อยไมค์แบบหมด อุ้ยน่ารักเธอ เนี่ยพี่ดูดิ ไปใส่เที่ยวใส่แบบโอ้โหมันน่ารักมากๆนะ สีฟ้าเป็นอะไรอ่ะเป็นเมื่อกี้ อู้สีม่วงน่ารักมากเลย
เออ
เวลาก็โอ้ นี่
ใส่ถุง
ใครจะสั่งนะคะสั่งได้เลยเดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลยจ้าโอ้มีไนท์อีกแล้วเนี่ยพี่ไปใส่ออกกำลังกายเลิศมากนะไนท์
ช่วงนี้ออกกำลังกาย
ใช่ สายแบบออกกำลังกายก็ใส่ได้ อุ้ยเธอเท่อะเอวสปอร์ตเวลาใส่นะพี่เขาก็จะพับเอวออกมาถ้าเจอเอวสปอร์ตอย่างเงี้ยที่มีตัวหนังสืออยู่ข้างใน ใครชอบสั่งมาเลยจ้า ไอ้ที่มันแบบธรรมดาพี่จะขายตัวละ20 บาทก็ได้นะเอาจริง แบบเนี้ย20 บาทก็ได้นะคะตัวสวยๆเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะขาย39นะคะ ตัวน่ารักน่ารักอะเนาะ
ว่ายน้ำทูพีส่งลูกไปไหม
มีจ้า
อ๋อได้ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากได้นะคะรีบสั่งเลย
ตลาดปัก
รุ่นเนี้ยมีไม่เยอะแล้วป้ายนี้หมายถึงป้ายเนี้ยมีไม่เยอะ ป้ายอื่นยังมี
แอด ไลน์
โอ้ผ้าดีจัง
หรือว่า
บางทีอะพี่ขายถูกๆอะ แล้วเนื้อผ้ามันดีนะคนเขาจับดูเนื้อผ้ามันนุ่มมันน่าใส่อะพี่เขาก็ซื้อนะ ขายถูกๆไปถ้าตัวแบบธรรมดาสีดำสีแบบ ที่มันดูแบบเอ้ยมันธรรมดาเกินไปแล้วก็ขายถูกๆเอาเนี่ยอย่างเงี้ยดำๆเงี้ย10 บาทก็ได้พี่ อย่าไปคิดมากนะคะเรา โฟกัสตัวที่มันสวยๆนะเราขายไปเลย สวยมากก็อาจจะแบบตัวแบรนด์อะได้หลักร้อยอยู่แล้วนะตัวที่เป็นแบรนด์อะ
ลดแลกแจกไปพี่
ตัวที่เป็นธรรมดาก็ถูกลงไปตาม step ไป เห็นสีเหลืองเลยคว้ามาก่อน โอ้ยสีเหลืองน่ารักเห็นไหมพี่อย่างเงี้ย สีเหลืองลายดอกน่ารักน่ารักพี่4959อะไรอย่างงี้นะคะ ตัวแบบพอมันเป็นตัวธรรมดาดำๆที่ไม่มีลวดลายอะไรก็ถูกลงไปนะคะพี่เนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเป็นผ้าแบบปุยเมฆเลยนะ
สวยมาก
คือนุ่มมากเป็นเหมือนปุยเมฆเนี่ยที่49ก็ได้ นะคะ
ใส่ลองแบบสบาย
เออใส่ดีมากเลย เนี่ยลายเสืออย่างเงี้ย เออยังมีอยู่เลยเนี่ยผ้าโอ้โห อันผ้าสเวตเตอร์เนี่ยของทรงผู้ชายเนี่ยได้ดี
พี่
ใครชอบ
เสื้อกล้ามเบรกไหมพี่
ถ้าแบ่งก็จะเป็นกระสอบใหม่นะ แบ่งครึ่ง ก็จะต้องตัดกระสอบใหม่แบ่งนะ เพราะว่าตัวรีวิวนี้ไปหมดแล้ว โหตัวนี้ผ้าดีมากเลยว่าและ
สาขาอ้าใช่ไหมพี่เบรก
จ้าใช่จ้า ว่าและทำไมผ้ามันดีขนาดนี้พี่มันเป็นแชมป์นี่ แชมป์นะคะ
แบกไม่
แดงเขามีลูกเดียว วิกงานวิกค่ะวิกตอเรีย
อ๋อมี
ยังน่ารักน่ารักเนี่ยพี่ แบ่งโกยตัดแล้วก็โกยเลย เอานะพี่ใครเอานะกระสอบใหม่นะกระสอบรีวิวไปแล้วเด้อ โอ้พี่ใครจะมาโชว์ให้ดูทุกตัวขนาดนี้ 3,200 จ้า 3,200 3,200 จ้า นี่ โอเค
มาหยิบ iPad
ขออนุญาตนะ นี่ อือหือ อันนี้คือหัวผ้านะที่ได้จากในกระสอบคือปังมากพี่หัวผ้าทุกกระสอบต้องลุ้นเอานะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยพี่ 3,200 พอจ้า